เผยเคล็ดลับผิวสวยของเหล่าคนดัง
มีทองคำอยู่ในส่วนผสมลองใช้แล้วติดใจมาก ขนาดที่แนะนำเพื่อนทั่ววงการใช้
มันใช้ได้ทั้งเป็น day cream และก็ night cream ในกระปุกเดียวกัน
คุณสมบัติเทียบเท่ากับ counter brand เลย
เอามาให้ดูซึ่งเป็นตัวที่หลักปุ๋ยใช้นะ ครีมทองคำ Counter Concept
ทั้งขาวได้ทั้งตึงสิวนางก็ช่วย
ใช้วันแรกหน้านุ่ม
ซึ่งได้รับรางวัลนะว่าเป็น The Best เลย
หนึ่งเดียวที่ได้รับรางวัลจากสองนิตยสารชั้นนำทั้ง ที โอ และมาริแคร์ถึง สอง ปีซ้อน พิสูจน์ผลลัพธ์ด้วยตัวคุณเองวันนี้
Counter Concept
Counter Concept
Counter Concept Counter Concept คือ all in one
ผิวสวยสมบูรณ์แบบกับครีมบำรุงผิวหน้า Counter Concept พิเศษโปรโมชั่นครบรอบ หนึ่ง ปี เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายและร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศ